ซี นะคะหน้าด่านสำคัญแล้วก็เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านต้องไปดูที่จังหวัดเชียงรายนะคะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูที่อำเภอเชียงของนะคะที่นั่นเนี่ยเขาบอกว่าหลังเปิด เอ อี ซี แล้วก็มีการประเมินกันว่าทั้งด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวนะคะจะคึกคักมากยิ่งขึ้นตอนนี้หลายหน่วยงานเนี่ยกำลังเร่งลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในบริเวณดังกล่าวอย่างเต็มที่เพื่อให้จุดนั้นนะคะเป็นศูนย์กลางในการเชื่อมต่อของประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะซึ่งไทยนั้นก็จะได้รับประโยชน์นะคะติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณสุจิตรากิจไพโรจน์ค่ะ
จังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทย มีภูมิศาสตร์เหมาะสมกับการเป็นศูนย์กลางคมนาคม ทั้งทางบก น้ำ และอากาศ เชื่อมโยงประเทศเมียนมา ลาว และจีนตอนใต้ เหมาะแก่การเป็นศูนย์กลางกระจายสินค้าสู่ตลาดโลกค่ะสะพานมิตรภาพไทยลาวสีนะคะ ถือว่าเป็นสะพานที่มีความสำคัญค่ะ ในการเชื่อมโยงนะคะ ทั้งระบบการขนส่งค่ะ รวมถึงเป็นเมืองหน้าด่านเศรษฐกิจที่มีความสำคัญ และในอนาคตเมื่อเปิด เอ อี ซี จะเป็นสะพานที่เชื่อมโยงระหว่างไทยและก็ลาวค่ะ โดยระบบการขนส่งที่อำเภอเชียงของมีทั้งถนนมิตรภาพไทยลาวสี่และการขนส่งทางเรือ ซึ่งสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวและนักธุรกิจที่เดินทางเข้าออก จึงทำให้ธุรกิจโรงแรมเกิดขึ้นอย่างมากมาย หลังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี อี เอ พัฒนาระบบไฟฟ้าให้มีความมั่นคง ซึ่งปลัดอาวุโสของอำเภอเชียงของบอกว่า ปีที่ผ่านมาเขตการค้าชายแดนเติบโตประมาณร้อยละยี่สิบหก คิดเป็นมูลค่า สามถึงสี่ หมื่นล้านบาท และมองว่าในอนาคตเมืองเชียงของจะเป็นศูนย์กลางด้านคมนาคม เมื่อเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี อีกทั้งยังเป็นเมืองหน้าด่านที่มีความสำคัญด้านการท่องเที่ยว
วางแผนให้เชียงของเป็นหนึ่งเมืองสองแบบ คือแบบที่หนึ่งเนี่ยเป็นแบบ เดิมมีวัฒนธรรมมีความสวยงามมีการเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์มีอาหารการกินที่สามารถส่งออกประเทศจีนได้นะครับจีนก็ต้องการเยอะ มีการพัฒนาด้านการเกษตรเป็นหลัก นะครับกับมาตรฐานการศึกษาทางวัฒนธรรมให้มันสูงขึ้นเพื่อเชื่อมต่อกับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเมืองใหม่ที่มีเป็นเมืองของการศูนย์เปลี่ยนถ่ายโลจิสติกการไปมาหาสู่กันระหว่างประเทศสองประเทศสองสิ่งนี้แหละครับที่รัฐบาลต้องการแล้วก็จังหวัดเชียงรายโดยท่านผู้ว่าแล้วก็ท่านนายอำเภอเนี่ยพยายามผลักดันเรื่องเหล่านี้ซึ่งตรงนี้ในอนาคตคิดว่าเชียงของเองคงจะเป็นเมืองท่าสำคัญชายแดนภาคเหนือซึ่งผมคิดว่าในอนาคตประชากรประมาณร้อยล้านคนในอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยคือสี่ประเทศเนี่ยมันจะมีการไปมาหาสู่หมุนเวียนกันมากขึ้นและเศรษฐกิจชายแดนแห่งนี้ก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับครับ
สำหรับผู้ประกอบการโรงแรมมีความเห็นสอดคล้องกันว่า ความมั่นคงด้านไฟฟ้าจะเป็นตัวช่วยหนุนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง และเตรียมแผนขยายโรงแรม เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว รวมถึงนักธุรกิจที่เดินทางผ่านเชียงของจำนวนมากเมื่อเปิด เอ อี ซี ซึ่งขณะนี้รัฐบาลมีแผนพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษระยะที่สองอีกเจ็ดจังหวัด ซึ่งเชียงของเป็นหนึ่งในนั้นรวมถึงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เพื่อรองรับนักลงทุน และการขยายตัวทางเศรษฐกิจในอนาคต
ก็ช่วงนี้ก็อากาศหนาวค่ะก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเต็มทุกวันค่ะค่ะ ผ่าน เอ อี ซี ก็ทั่วไปเลยนะคะในในในบ้านเราก็คือเตรียมตัวกันเต็มที่เลยค่ะในส่วนของเมืองหน้าด่านเชียงของเราก็มีความพร้อมในการเตรียมตัวก็คือว่าที่พักขยายเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของเรื่องนักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็เราจะมีการอำนวยความสะดวกหลายอย่างค่ะค่ะ
ลงทุนที่สปปลาวอยู่แล้วครับ เป็นการรวมกลุ่มทุนกันระหว่างไทยเกาหลีแล้วก็ประเทศต่างๆอีกประมาณ สิบแปด ประเทศฮะ ได้คืนที่สัมปทานมา หนึ่งพันสองร้อย ไร่ อยู่ตรงกลางสะพานมิตรภาพเนี่ยฮะแห่งที่สี่ มันเป็นพวกแบบทั้งดิวตี้ฟรีทั้งสถานบันเทิงครบวงจรโลจิสติกช้อปปิ้งเซ็นเตอร์โรงแรมสองดาวโรงแรมห้าดาวอย่างเงี้ยฮะ แน่นอนอยู่แล้วว่าการลงทุนทางด้านพลังงานหรือทางสาธารณูปโภคพื้นฐานเช่นไฟฟ้าหรือน้ำประปาหรือแม้แต่ทางถนนหรือการคมนาคมทั้งหลายเนี่ย ยิ่งภาครัฐให้อำนวยความสะดวกมากเท่าไหร่ต่อไปก็จะมีทางการลงทุนทางด้านท่องเที่ยวหรือทางเรื่องเศรษฐกิจอื่นๆตามเข้ามาเยอะๆ
ความมั่นคงด้านไฟฟ้าและโครงสร้างพื้นฐานเป็นตัวบ่งชี้ถึงความพร้อมด้านเศรษฐกิจของประเทศที่สำคัญ เนื่องจากนักลงทุนจะมองความพร้อมสิ่งเหล่านี้ก่อนตัดสินใจลงทุน เพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นทางธุรกิจ หากไทยสามารถพัฒนาระบบสาธารณูปโภคด้านต่างๆ เพื่อรองรับเศรษฐกิจการค้าชายแดนได้ ในอนาคตประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางในหลายอุตสาหกรรมของกลุ่มอาเซียน สถาพันธ์อยู่สุขถ่ายภาพ สุจิตรากิจไพโรจน์ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน